เบาลิงเป็นมือกลองให้วันนี้ทุกคนเลย เบาลิงไปอย่างสี่เด็ก
ตัดตอนแล้วเลย เอาซื้อก่อนบัดนี้ นี่ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้ามืดเนาะ หนาวทุกคนเช้ามื้อนี้กะ ยังบ่ทันแจ้ง มานึ่งข้าวคือเก่าทุกคนเอ้ย ไฟยังบ่ทันมอด โดนยื้อโดนยื้อมันละบ่มอด ฟืนยื้อ ไฟติดแล้วทุกคน ฝิ่งก่อนจักหน่อย มันหนาวแฮง จะได้เอาหม้อนึ่งมาค้าง ตัวนี้ข้าวเฮากับท่านได้พอช่วยทุกคนเอ้ย Larnoy สิไปหดผักก่อนแล้วอะ ปะเฮือนให้สาวช่วย ค้างไว้ นี่ตัวนี้ก็แจ้งแล้ว เฮาไปหดโซนในก่อนทุกคนเลย มาหดโซนนอก โซนอยู่โซนเป็นต้น อื้อหนาวอันนี้ บรรยากาศยามเช้าทุกคน แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ประมาณนี้
โฮดกะบ่ได้ใส่โบทุกคนบ่ได้เอาโบมาโชดเนาะ เอาโบเอาไปนั่นนะ เอามือวิดเอา เอาอีก หันหับหนึ่งหันเต้าหับหนึ่ง หันสามหับ ผักกาดก็หดสองหาบทุกคน มันห้าว โหดเลยบ่ได้เยอะอ้าว โถทุกคน โถฝักยาว ฮะ อู้ตุยคักเลยทุกคน พี่ ยาวตัวใดพอพอกินแล้วทุกคนแต่ว่าบ่ได้ปิดเอา ผักเฮาก็โหดแล้วแล้วทุกคนเอ้ย เมื่อไหร่หาบเติบจุดเจ็บบ่า นี่งามเลยทุกคนผักกาดนี่นะ กำลังเขียวคัก นี่ก็ พูน มือปานนี้ทุกคน มืออัน โหดสูตรอยู่คือเฮิรนหั่น แดดออกแล้วทุกคนเลย บ่หนาวไปเลยบัดนี้ อุ่นเลย บ่ดีผักก็บ่เสือจูดที่แก้บดำมาช่วยอยู่ก็บ่ดี ผักโซนี้เฮาจะโฮดอันละโบทุกคนเลย เพราะว่าเฮาโฮดมื้อเช้ามื้อแรกมันบ่ได้ห้าวมันซุ้มอยู่ โฮดนานละโบนานละโบ
อันนี้แม่นมะโถทุกคนนานมะโถสามนอ นะมันกำลังออกทุกคน เมละน้อยปุ กำลังเตะนะกรุกรบอยู่ หดก่อน ผักมาคิดเฮากะโหดแล้วแหละทุกคนเอ้ย บ่งามผักกะเอ็ดกะจ่อยอยู่เอ็ดกะจ่อยอยู่ทุกคน บ่เสือปุหลายมือแล้ว แต่มันบ่ดีมันบ่งาม
มือหาอาบน้ำวันนี้ทุกคนเอ้ยมันบ่ได้หนาวเลยแดดออก มือหาอาบน้ำแล้วจังหาเฮ็ดกิน หนาวทุกคนเอ้ย ไปทุกคน ไปเอาหวายบัดนี้ เอาหวายมาแกงเสนูเอาหวายอยู่นี่ปะทุ่งนานี่ เหี่ยวไอ้ทุกคนมันขึ้นสูงอยู่พุ ถ้าตัวมันไปสูงประมาณนี้อาจจะเอาอยู่หลุมอันนี้คือ มันขึ้นสูงเร็ว หนามนะทุกคนเอ้ยระวังไม่เอามันปากเขาน้อยตอนนั้นนะทุกคนเอ้ย ปากจุบเฮาจนหักเคิงล่ำน้ำหวาย เกือบสิบสโล กับบ่ได้เจ็บไปเจ็บเสียย่านเลือดออกเลยก็ย่าน เออ ตัดประมาณนี้ เบาลิงเป็นมือกลองให้ละมือทุกคนเลย เบาลิงพยายามระด้าทุกคนเลย พยายามระด้าประมาณซ้ำมันตัดอ่อนคนเบาลิง มึงดิ แต่ว่าบ่อ่อนแล้วมันมันขึ้นสูงเลย
น่าจะตัดเอาเป็นตัดไว้
ใบอายุนี่ได้ทุกคนมันจะลำบาก เอาหนามมันออกก่อนเนี่ยหนามมันโคน ไม่ได้ใบหนามก็อาจจะสามอันอาจจะสามเดือนทุกคน ประมาณครับผม ไหวนี่นะปุ๊อ่ะทุกคน นะบ้าปุ๊เออนะปุ๊แถวปุ๊ทั้งปุ๊ โซนมัน โซนหวาย โซน ย่าหนามมันกับนี้ บ่แม่นมืออาชีพเอาหวาย เลยย่าน อู้หนามตุยเด้ มันก็นี่แหละมันขึ้นสูงละ เออ โอ้ น้ำออกก่อน เอาอีกก้อนทุกคนเอาสามดวงเนาะยิง
บอกก่อนนี้มันจะสูญพันธุ์แล้วก็ไม่
ย่างอยู่อันนี้เอาตัวนี้ก่อนย่างมาแล้ว
จงมันได้ลูกได้เต้าได้
ย่างอยู่เด้น่ะลูกมันก็ย่างอยู่
เอาอันเอาอันอื่นได้นะเอาตะกอเดียว
ดูเอาก่อนนี้แหละ
มันจะดับมาเลย
อ๋อเอาเศษมาซับมาแบบมันหวายขึ้นสูงเราบ่ได้ซับทุกคนเอาผ้าตัดเอามันขึ้นสูงเลยเด้ ตัดนี่
มันก็ได้น้อยแหล้
บ่น้อยได้มันแข็งเอาสูงพอตัวตัวตัดบ่ได้
ว
ช้ากะแต่ว่าอยู่ อืม หาเลยแม่นตัวนี้ก็หานำ แงดเอาฮะ
ชิดเอารถอ่าน
คือนี่เอากาบมันออกก็บ่ได้บ่จับ
บ่นะซิดเอารถ อะเกย
แม่เออเกาะตีนเพิ่นถึงหนึ่งเจ็บบ่
อะเกย
ขนาดหนามโงกมาทั้งเบิดเกาะบ่ลิงแล้วทุกคนเจ็บบ่ลิง
อะเกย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 
หยับถึงหนึ่ง นะอ้อแม่ นางโงกมาทั้งเบิดมันเป็นโงกเลยหวายแก่เลย หวายแก่มันเป็นโงกทุกคนเลย เออเกาะ น้ำมันมืดคันยะอยู่ ใบเอาทุกคน ใบเมื่อกะทิก็สบายมือใบอยู่เหินมันหก มันเป็นน้ำเนี่ยมันปักไปมองอยู่ทิ่มน้ำเลย ก็ คือบุตุยเนาะไหวนี่ก็จ้อยเด้ นิ้วโด่งน้อยๆนึงตัวรับยืน ไหวบุตุย มันเหี่ยวแล้วมันบุตุยหาตัวต่ำๆมันจึงตุยน่าโกนะเดี๋ยวจะไปเอาอีกถ้าเบิ่งใบเบิ่งว่า ถ้ามันได้น้อยก็เอาตื้มอีโดงนึง
ก่อนมันก่อนจังซื่อ
มันคนบอก
อืม แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่เพิ่มซื้อบอนหันนะคนมันก่อน
คน ตุยอยู่ได้เนาะยาวอยู่
ซื้อ
อืม
ซื้อภายในบ้านนั่นแหละ
แข็งอันนี้นะทุกคนเลย ตัดอันบนอ่อนนี่ บนแข็งอันบ่ได้เอา นี่ทุกคนแล้วเลย อ่อนข้างนี้ตัวนี้ทุกคนมาตัดงานพุทตัดอ่อนพุทละ อืมดูนี่ตุ้ย โดงสุดท้ายแล้วสี่โดงทุกคนละน้อยตัดตื่นอีกเมื่อกี้นี่โดง เอาสี่โดง โดงกระตุ้ยข้างนี้ทุกคนเดี๋ยวเลยเมื่อวันนี้ทุกคน
กากระทายสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ทุกคน ต้มหวายก่อนทุกคนเอ้ย หลายเติมหวายกับบัดจักแล้วนะในถ้วยหนึ่งเต็มถ้วย หนูเขากะทุกคน หนูแม่ยาเฮอสามตัวแล้วน้อยจะแกงเอาสองตัวทุกคน จงไว้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจงไว้นะตัวยื้อทุกคนให้แกงตัวน้อยสองตัว ยังตัวยื้อตัวหนึ่ง ตัดต้นก่อนทุกคน หนูแห้ง หนูแห้งแกงเสื้อหวายแซ่บ
คือบ่เอาผ้าเฮาๆนะ
ส่วนยื้อฉันปริง เอาเยอะ
เรากินผู้เดียวหมดเลย
ตรงนี้ ไปไปปิ้งไป เอาไปฟักตอนไป เอา
ปกๆนะ
โดนไป
เราไปกินมั้ยกินมั้ย
ผ้านี่นะ จอบางไว้ก็อ่าติ เปิดแล้ววายกันทุกคนนี่หนูเขากะ ตัดตอนแล้วเลยเอาซื้อก่อนบัดนี้ ตำข้าวเบือซื้อก้อนทุกคนเลย ซื้อเกลือเป็นโนทุกคน ซื้องานก็ตาม ซื้อข้าวเบือพร้อมคนเลยอิงตามความมักบางคนก็มักซื้อบางคนก็มักซื้อ ซื้อก็ได้ เรามักซื้อข้าวเบือทุกคน ตำข้าวเบือซื้ออย่างแซ่บ ไข่บะกอนทุกคน สุกแล้วหนูกะ ไฟกะลุกขนาดทุกคนจนไหม้เมื่อไรหูหม้อกันนะเบิ่งแต่ละเบิ่งกะ เสื้อเข้าเบอร์ก่อนทุกคนเลยนี่ เสื้อเข้าเบอร์แล้วกะ โหสิคือกับผักหอม หนูแห้งแกงสวายแซ่บๆถ้าหนูอั่นบ่แห้งนะทุกคนเอ้ยหนูดิบนะเฮ็ดโคเอาก็แซ่บโคเซอเบอร์ขี้หูดหอมๆนี่หนูแห้งแกงก็ได้ต้มซวาก็ได้อิงตามความมักของแต่ละคนเป็นตาแซ่บบ่ทุกคนแต่แซ่บได้เนาะ
เสียงรบกวนในเด้อทุกคนขอโทษหลายๆแล้วสาวเข้าเสิร์ฟไปเด้ทุกคนแซ่บ
สุกแล้วสุกแล้วทุกคน ขมขมเสื้อไหวขมแซ่บทุกคนเลยปรุงก้อนบัดนี้ ตักก้อนทุกคนเลยนี่นี่อุ่นแกงหน่อไม้ทุกคน แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้กินบ่หมดพาข้าวเฮาก็แล้วแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้ได้แนวกินข้าวเช้าเฮากะแกงหนูเสื้อหวายแกงหน่อไม้มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกันกินข้าวเช้านำแม่เฒ่ากับบอลิงแม่เฒ่าผู้นั้นเขาบ่กินแม่เฒ่าตัดคำแม่เฒ่าพอละน้อย <laughs> บ่กินกินมากแต่เฮิรนเพิ่นทุกคน
เดี๋ยว
อืมแม่น้อยไปหน้าทุกคนเลยไปซ่อนกุ้งอ่าเนาะทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วกันน้อยขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.